สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์กับครูกมลพรกันนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนของเราเลยค่ะ นักเรียนคะ วันนี้เราจะมาช่วยกันหาผลบวกจำนวนที่ไม่เกิน100,000ไม่มีทด โดยวิธีตั้งบวกกันนะคะ มาดูตัวอย่างที่1ค่ะ จงหาผลบวก 42,450 บวก 53,249 เท่ากับเท่าไหร่ เราจะมาหาคำตอบโดยวิธีตั้งบวกกันนะคะ นักเรียนบอกได้ไหมคะว่า 42,450 ซึ่งเป็นตัวตั้งมีเลขกี่หลักคะ เก่งมากค่ะนักเรียนมี5หลักคือหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวเลขให้ตรงกับหลักของแต่ละตัวกันนะคะ เริ่มที่หลักหน่วยค่ะ 0 อยู่หลักหน่วย ใส่ 0 ให้ตรงหลักหน่วย 5 อยู่หลักสิบ ใส่ 5 ให้ตรงหลักสิบ 4 อยู่หลักร้อย ใส่ 4 ให้ตรงหลักร้อย 2 อยู่หลักพัน ใส่ 2 ให้ตรงหลักพัน 4 อยู่หลักหมื่น ใส่ 4 ให้ตรงหลักหมื่น เราใส่ตัวเลขในตัวตั้งครบแล้วนะคะ ต่อไปบวกด้วย 53,249 เราทำเช่นเดิมนะคะนักเรียน เราต้องใส่ตัวเลขให้ตรงกับหลักของแต่ละตัวค่ะ 9 อยู่หลักหน่วย ใส่ 9 ให้ตรงหลักหน่วย 4 อยู่หลักสิบ ใส่ 4 ให้ตรงหลักสิบ 2 อยู่หลักร้อย ใส่ 2 ให้ตรงหลักร้อย 3 อยู่หลักพัน ใส่ 3 ให้ตรงหลักพัน 5 อยู่หลักหมื่น ใส่ 5 ให้ตรงหลักหมื่น เราก็ใส่ตัวเลขครบทุกหลักแล้วนะคะนักเรียน เรามาเริ่มบวกกันเลยค่ะ เราจะเริ่มบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ ทุกคนช่วยกันคิดนะคะ หลักหน่วย 0 บวก 9 เท่ากับ 9 เขียน 9 ในหลักหน่วย ต่อไปบวกหลักสิบค่ะ หลักสิบคือ 5 บวก 4 เท่ากับ 9 เขียน 9 ในหลักสิบ ต่อไปบวกหลักร้อยค่ะ หลักร้อยคือ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 เขียน 6 ในหลักร้อย ต่อไปบวกหลักพันค่ะ หลักพันคือ 2 บวก 3 เท่ากับ 5 เขียน 5 ในหลักพัน ต่อไปบวกหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นคือ4บวก5เท่ากับ9เขียน9ในหลักหมื่น เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนอ่านคำตอบพร้อมกันค่ะ คำตอบคือ 95,699 ค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ จงหาผลบวกของ 26,125 บวก 32,414 เท่ากับเท่าไหร่ ครั้งนี้เราจะไม่เขียนหลักกำกับนะคะ วิธีทำ 26,125 เป็นตัวตั้ง บวกด้วย 32,414 อย่าลืมนะคะนักเรียน ต้องตั้งเลขในแต่ละหลักให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ จนกระทั่งถึงหลักหมื่นตรงกับหลักหมื่นนะคะ เรามาเริ่มบวกกันเลยค่ะนักเรียน ทุกคนช่วยกันคิดนะคะ เราจะบวกในหลักหน่วยก่อนค่ะ หลักหน่วยคือ5บวก4เท่ากับ9เขียน9ในหลักหน่วย ต่อไปบวกหลักสิบค่ะ หลักสิบคือ2บวก1เท่ากับ3เขียน3ในหลักสิบ ต่อไปบวกหลักร้อยค่ะ หลักร้อยคือ1บวก4เท่ากับ5เขียน5ในหลักร้อย ต่อไปบวกหลักพันค่ะ หลักพันคือ6บวก2เท่ากับ8เขียน8ในหลักพันค่ะ ต่อไปบวกหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นคือ2บวก3เท่ากับ5เขียน5ในหลักหมื่น เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนอ่านคำตอบพร้อมกันค่ะ คำตอบคือ 58,539 ค่ะ เป็นไงคะนักเรียน ง่ายๆใช่ไหมคะ เราจำหลักง่ายๆคือ ข้อ 1 เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน ข้อ 2 นำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน ข้อ 3 เริ่มบวกในหลักหน่วยก่อนแล้วจึงบวกหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับ เท่านี้เราก็ได้คำตอบแล้วค่ะนักเรียน ก่อนจากกันวันนี้ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งครูด้วยค่ะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ